สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมวิมเพอร์เกอร์นะฮะเราไม่ได้เจอกันแบบนี้มาสักพักแล้วนะครับ ที่มาทำคลิปรีวิวของเนี่ย <laughs> หายไปเกือบเดือนน่าจะประมาณเดือนหนึ่งเลยนะครับ ก็ล่าสุดที่ทำคลิปก็คือไปแข่ง Beyblade มาเนื้องานใหญ่นะทุกคนเป็นไงกันบ้างครับ ไปแข่งมาหรือเปล่า ผมไปเล่นมาผมก็แพ้ละแพ้ยับเลย ผมอย่างเศร้าเลย <laughs> แล้วก็ได้เจอแฟนคลับเยอะมากเลยก็ขอบคุณจริงๆที่ ตามดูคลิปของช่องผมเรื่อยๆนะครับทั้งๆที่ผมไม่ได้ทำคลิปมาสักพักเลยนะนี่ก็กลับมาทำคลิปให้แล้วนะครับ วันนี้เราก็มี Beyblade ตัวใหม่ที่ทุกคนรอคอยมานะฮะรอคอยเยอะมาก นี่เป็น บาเลียนร่างที่3นั่นเองนี่ฮะบาเลียน Divine Belial นะครับ นี่อ่ะให้ดูกล่องตัวใหม่นะ บอกก่อนว่าถึงมันจะขึ้นว่าเป็นภาค BU แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่ของเล่นที่ขายเนอะไม่มีอนิเมะแล้วไม่มีมังงะแล้วนะครับ ก็คือว่าเขาทำตัว Beyblade ออกมาขายเฉย ไม่ได้มีอนิเมะภาคต่อนะครับ ก็เหมือนให้สนองความต้องการของคนที่อยากได้เบต่อ <laughs> เรามาดูตัวกล่องดีกว่านะกล่องก็ยังคงเป็นคอนเซปต์กล่องแบบภาคไดนาไมต์เหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวผมหยิบ พอดีมันมีอยู่ตรงนี้พอดีเลยหยิบให้ดู อันนี้เป็นUltimate Valkyrie นี่โทษ Ultimate Valkyrie นะกล่องมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็เป็นกล่องของภาคBU นะครับจะเรียกว่าภาคได้ไหม <laughs> กล่องของ ตัวร่าง3ของบาเลียนนะฮะกล่องมันก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมไม่ได้เป็นโค้งๆแบบของไดนาไมต์เนอะอันนี้วางไปก่อน ไม่มีที่ชูดให้เป็นแค่เบเปล่าๆนะอันนี้ถ้ามีที่ชูดกล่องจะใหญ่กว่านี้ ก็หมุนขวานะ <laughs> เผื่อคนยังไม่รู้อีกว่าหมุนซ้ายหรือขวาอันนี้หมุนขวานะครับมาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับ เปิดมันบนคอมนี่แหละ <laughs> ผมเฉยๆกับตัวนี้มากเลยนะแต่ก็ซื้อเก็บไงถ้าไม่ซื้อเก็บเดี๋ยวมันจะไม่ครบนะ แต่เฉยๆมากกับบาเลียนเนี่ยทุกร่างเลยคือไม่ได้โดนใจ ถ้าโดนใจก็น่าเป็นวอลคิรี่อะไรก็ได้ที่สีน้ำเงิน <laughs> หรือไม่ก็รอดรันเซอร์ร่างใหม่นะฮะไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ก็รออยู่นะทางราทอมมี่นะครับทำรันเซอร์ร่างต่อให้ที นี่ สติกเกอร์ก็มีน้อยเหมือนเดิมนะฮะดีแล้วที่มันน้อยนะมีเยอะเลยนี่ปวดหัวเลยฮะติดแต่ละตัว เฮ้ยผมอยากทำ10อันดับว่ะเดี๋ยวจะทำ10อันดับให้อยากเหมือนกันอยากทำเยอะเลยอ่ะ10อันดับ Beyblade เอ้ยสัตว์บนคอมอีกกูเอาเข้าไป นี่มันเหล็กเดิมป่ะวะ เหมือนเหล็กนี่รู้สึกจะเหล็กเดิมนะแบบเหล็กอันเก่าของภาคไดนาไมต์อ่ะ นี่อะ layer โอ้โห เอาเรื่องว่ะ <laughs> เอาเรื่องว่ะ เนี่ยชิบหายแล้วกูไม่ได้หยิบร่างหนึ่งมา <laughs> กูหยิบแต่ร่างสองมาชิบหายแล้วกู ร่างหนึ่งอยู่หอ หนักว่าแล้วมีแต่ร่างสองจริงด้วย หยิบแต่ร่างสองมาว่ะร่างสองของบาเลียนนะครับโอ้โหไม่งั้นจะมาเทียบมาอดดูเลยไม่เป็นไรนะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เฮ้ย เชี่ย driver แม่งสวยว่ะ driver แม่งเป็นสีดำแบบ metallic อ่ะ ดูดิ อันนี้มันเป็นอันนี้เป็นสีใสเว้ย นี่เห็นไหมมันเป็นสีใสเห็นเปล่า ดำใสแต่อันนี้มันเป็นสี metallic อ่ะเชี่ย metallic แม่งสวยมาก เอาเรื่องว่ะโอ้โหทางราทอมมี่รู้ใจจริงๆ <laughs> ชอบสีแบบเงาเงาวิ้งวิ้งเนี่ยกูอย่างชอบเลย นี่ฮะ เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนเป็นเอ้ยมันยังเปลี่ยนได้ใช่ไหม ยังคงเป็นคอนเซปต์ไดนาไมต์อยู่นะครับ Beyblade Dynamite นะนี่ยังเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเป็น low mode และ high mode ได้เหมือนเดิม หน้ามันอยู่ไหนวะอ๋อนี่ <laughs> กูเริ่มงงแล้วเหี้ย กูได้เล่นเบย์มานาน นี่ฮะเดี๋ยวขอลองใส่แป๊บ แสดงว่ามันก็ใส่ไอ้นี่ได้ดิเดี๋ยวนะ ใช่ไหม อ๋อใส่ได้เว้ย ที่จริงกูใส่อย่างนี้ได้เลยป่ะวะ เฮ้ยนี่ไง <laughs> ใส่ได้จริงว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวใส่คืนกลับไปก่อน <laughs> ที่จริงอยากได้ไอตัวไอเนี่ยเรียกว่าเกียร์อะไรว่าลืมไปละ เกียร์เนี้ยแต่เป็นสีแบบสีดำสีแดงก็ได้อะให้มันสีเข้ากับเบหน่อยได้ไหมนี่แม่งเป็นอยู่ดีแม่งมาสีน้ำเงินทองเฉยเลยแม่งแปลกอยู่ตัวแปลกอยู่อย่างเดียวเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวใส่นี่เข้าไป แสดงว่าร่างนี้ก็ใส่เกียร์แบบไอ้พวกเกียร์อันเก่าๆได้เหมือนเดิมนะ เนี่ยเห็นป่ะมันมีแบบมีรูมีอะไรใส่ให้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวจะลองเอาเกียร์มาใส่แล้วกัน อ่ะ หมุนไหมหมุน <laughs> หมุนบนคอมด้วยเว้ยกู เดี๋ยวขอติดสติ๊กเกอร์ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอ่ะติดสติ๊กเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับDivine Belial นะฮะ จะบอกว่า ตัวเนี้ยดูไปดูมาแม่งเหมือนบาเลียนร่างแรกเลยเว้ย <laughs> โคตรเหมือนเลยอาจจะมีแบบมีแฉกๆที่แบบทำให้มันเหมือนกับบาเลียนร่างสองนิดหน่อยแต่ก็พอดูรวมๆแล้วก็รู้สึกว่าแม่งเหมือนบาเลียนร่างแรกเลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนใหม่ที่ได้มานะฮะก็คือ driver ใหม่นั่นเอง อันนี้คือ driver อันใหม่เลยนะครับ ไม่ได้มีในภาคไดนาไมต์อันเก่าๆมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวกล่องอยู่ไหนวะ นี่ driver นี้ เนี่ยครับ ชื่อ Adventure นะครับ นี่อ่ะผม นี่ชื่อ Adventure นะฮะ driver อันใหม่ แล้วก็ ตัวเหล็กก็เป็น Nexus เนอะเป็นอันเก่านะครับ แล้วก็เป็นชิ้นใหม่ layer ก็จะเป็นชิ้นใหม่นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าสามารถเอาเกียร์ของบาเลียนอันเก่าๆมาใส่ได้นะครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยก็คือว่าเขาได้ spoil มาแล้วว่าจะมีเกียร์อันใหม่หลุดออกมาด้วยนะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องรอติดตามว่าทาคาราทอมมี่ยังจะปล่อยของออกมาอีกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คือข่าวหายไปเลยนะ ไม่รู้ว่าจะปล่อยออกมาอีกเดือนไหนนะครับ เราปล่อยอันนั้นไว้ก่อน เรามาดูตัวใหม่ที่เราได้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ตัวเกียร์ของ ที่ใส่ไว้ใน Dangerous Barrier เนี่ยมาใส่ให้กับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะทำอย่างนั้น ขอประกอบให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันมีตัว Burst Lock ด้วยนะฮะ อยู่ข้างๆ เป็นสีขาวๆนะอ่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่ตัวนี้ก็คือ Burst Lock นะครับ ก็พอเราสู้เขาเรียกอะไรวะ เราชนกับเบตัวอื่นไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย ตัว Burst Lock มันจะเด้งออกมานะทำให้มัน burst ยากหรืออาจจะแบบ burst แข็งขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะ ก็ยังไม่ได้ลองชูดอะผมยังไม่รู้เหมือนกัน นี่นะครับก็อย่างที่บอกว่าเหมือนบาเลียนแรกๆเลยนะฮะ อ่ะ หมุนให้ดู เอ้ย หมุนบนคอม <laughs> แม่งเอ้ย เดี๋ยวจะใส่พวก ตัวเกียร์เข้าไปนะ ให้มันแบบดู ว่าตอนจัดเต็มแล้วหน้าตาเป็นไงเนะอ่ะ มาขอเวลาสักครู่ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับกับ Perfect Balian ร่าง3นะฮะ หรือจะพูดไงดีวะ Perfect Deviant Balian ไหม <laughs> ร่าง3มันชื่ออย่างนี้ไหม <laughs> คือจะบอกว่าทุกคนเว้ย แม่งล็อกแข็งมากเลยอะโคตรแข็งเลยดูนี่นะ ผมต้องกดแม่งแรงมากเลยเว้ย แล้วก็บิด โคตรแข็งอะเชี่ย โคตรแข็งอะโอ้โห โอ้ my god โหแล้วลูกแม่งใหญ่กว่าเดิมด้วยนะ เหมือนของแดงเจรัสเลยตอนที่ทำใหม่ๆตอนนั้นโอ้โหลูกใหญ่มากนะครับ นี่ก็แกนว่าร่าง3ก็ลูกใหญ่เท่าเดิม <laughs> อ่ะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาหมุนกันเลยดีกว่านะครับแดงเจรัสเอ้ยไม่ใช่ Perfect Deviant Balian นั่นเองนะโหชื่อแม่งยาวมากอ่ะเดี๋ยวเราไปลองหมุนกันแล้วก็ที่ชูดคู่กันไปลองหมุนกันดีกว่าผมไม่รู้จะสู้กับตัวอะไรดีอ่ะขอเป็นวอลคิลี่แล้วกัน ไม่ได้ใช้มานานแล้วคือแบบผมไม่ได้จับเบเบดมานานมากเลยเว้ย แทบจะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลย <laughs> เดี๋ยวนี้คือเล่นได้แต่การ์ดนี่นะครับโอ้โหวอลคิลี่นี่แบบเหมือนของใหม่เลยเพราะว่าแทบจะไม่ได้เอามันมาเล่นเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาบาเลียนร่างใหม่มาตีกับวอลคิลี่ดูที่ว่าตัวไหนจะชนะวอลคิลี่คือใส่อันนี้ไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าตัวไหนจะชนะนะครับมา ที่ช่วยกดพูด โอ้โห ไง สวยไหม ผมว่าผมเฉยๆว่ะ <laughs> คือผมเฉยๆเว้ยกับสีนี้นะ ดูมันออกเป็นสีดำเงินทอง แดงด้วยอะแม่งหมุนเต็มไปหมดเลย สี อ่ะ เราหมุนโชว์ละ เดี๋ยวชูดจริงๆละ เอามา ชูดแล้วนะ three two one go shoot ไปเลยวาคิลี่ โอ้โหวาคิลี่กระเด็นออก โอเค ผมว่าผมรู้ละ ว่ากูเปลี่ยน driver แป๊บดีกว่า คืองี้เห็นมีคนมาถามผมเยอะ เห็นมีคนหาเยอะด้วย หาอันนี้กันใช่ไหม คือมันแพงมากเว้ย driver Ultimate Reboot สีน้ำเงินเข้มอ่ะ คือผมจำไม่ได้ว่ามันเกิน500หรือเปล่า ต้องถามคุณภูวิทย์อีกทีหนึ่งคุณแม็ก ว่ามันกี่บาทแล้วตอนนี้ แต่ว่ารู้สึกจะหายากมาก ผมดีใจมากผมมีไว้ <laughs> ก็ ไม่รู้จะหาได้อีกหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองไปหาดู เอ้ยดีดดีดดีด เอาเรื่องดีดโอ้โหโอ้โหโอ้โหไงล่ะวาคิลี่แม่งเก่งสุดละร่างนี้ จริง ไอ้แม็กบอกอยู่ว่าเก่งสุดละร่างนี้ <laughs> อย่างชอบ ลองลงมาก็ร่างนี้นะครับ ที่เก่งสุดของวาคิลี่นะฮะ นี่ใครอยากเล่นวาคิลี่ก็ไปหามาสองร่างนี้ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวไหนกันแน่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแม่งแก๊กปะเนี่ย อ๋อไม่แก๊กไอ้บ้านึกว่าแก๊กโหตกใจ ไม่มีทางหรอกหลังๆ Beyblade แม่ง burst ยากมากแทบจะไม่ burst ด้วยซ้ำอ่ะ แม่งเหมือนกลับไปภาคแรก เอาว่ะบอกที่นี่ซัดมันเลย เฮ้ย หมุนไม่โดนอีกแล้วโอ้ไม่ชน ไปหยิบลองกินุสมาด้วย เอ้ย <laughs> สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้นี่ต้องลองกินุสแล้วผม หนึ่งในตัวปวดที่กูชอบที่สุด คือร่างนี้แม่งเท่มากลองกินุสไม่รู้จะมีร่างแบบร่างใหม่ใน BU อะไรอย่างงี้หรือเปล่า มาว่าเออ เอ้ยเอาดิ ต้องลองกินุสดิว่าลองกินุสแม่งสายบวกอยู่แล้ว เฮ้ยเอ้ยเสมอว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง มา เอ้ย เอ้ย เอาวะ เอ้ย โอ้โห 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 เดือด เดือด เอ้ยโลกินุชนะเฉย อะไรวะเนี่ยบาเลียน โอ้โห เสียหมด คลิปนี้ตกลงนี้มันคลิปของตัวไหนกันแน่ เดี๋ยวขออีกตัวหนึ่งเป็น ชื่ออะไรวะ สปีแกนแล้วกันอะสปีแกนตัวโปรดของใครหลายๆคนนะฮะ มันหมุนซ้ายหรือขวาวะเนี่ยลืม คือแม่ง คือผมงงเว้ยแบบ สปีแกนพอมันเป็นร่างนี้ใช่ปะมันสลับสีกับหมุนขวาซ้ายเว้ย ก็เลยแบบ เอ๊ะตกลงสีไหนมันหมุนขวาหมุนซ้ายวะมึงจะสลับทำไมเนี่ย อะไรของมึง เฮ้ยสปีแกนเฮ้ยเฮือ เดี๋ยว กล้องมันสั่น นี่อ่ะไม่สั่นละเอาใหม่ขอโทษด้วยนะครับกล้องมันสั่น โอ้ยโหยเอาเรื่อง เรียบร้อยแพ้สปีแกนไปดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสปีแกนชนะว่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวนี้ หรือใครอยากดูอีกรอบไหมเนี่ย ให้ก็ได้ให้ก็ได้ชอบซีจังเลย เอ้ยโอ้โหไงล่ะโดนดีดเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ Deviant Balian นะครับ Balian ร่าง3นั่นเองอะ Perfect Deviant Balian เนอะ โอ้โหข้างล่างแม่งดำเลยอะ ไอเหล็กแม่งกลิ่นเหม็นมากเลยเว้ยเอาจริงแบบตอนแบบ เวลาเราเก็บไว้นานๆอะโอ้โห กลิ่นแม่งแบบโคตร โคตรเหล็ก <laughs> กลิ่นโคตรเหล็กเหม็นสุดๆอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะคลิปหน้าก็น่าจะเป็น random แล้วแหละเดี๋ยวเราต้องนัดวันมาไลฟ์กันแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอดูวันก่อนน่าผมอังคารพุธได้ไหมอังคารพุธแบบเอาสักประมาณทุ่มหนึ่งเงี้ยน้องๆจะดูได้ปะวะ น่าจะดูได้นะทุ่ม 6 โมงทุ่มหนึ่งเงี้ยดูได้ไหม เพราะว่านัดกันแล้วกันนะเดี๋ยวจะพิมพ์บอกใน community ของ YouTube นะครับว่าจะไลฟ์ random ใหม่วันไหนนะอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย